โอเคนะคะ พี่พิมพ์รอ พี่พิมพ์รอกินข้าวโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลเราก็มีข่าวสารของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำเอาร้านหนังสือแทบแตก เมื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาร่วมพูดคุยในงาน นายอินสนามอ่านเล่น นอกจากจะร่วมพูดคุย Inspire Talk สนามบันดาลใจ The more you read The more you inspire ยิ่งอ่านยิ่งสร้างแรงบันดาลใจ บนเวทีกันไปแล้วยังได้ร่วมเดินชมโซนต่างๆภายในงานอีกด้วย ภายในงานมีประชาชนจำนวนมากมาขอถ่ายรูป มีการเดินดูหนังสือและพูดคุยกับคนที่มารอเจออย่างเป็นกันเอง แต่ก็ต้องรีบกลับเพราะคุณพิธาบอกว่าน้องพิพิมรอทานข้าวแล้ว เรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อที่แม้จะงานเยอะ ก็ต้องแบ่งเวลาให้ลูกสาวสุดที่รักด้วย ระหว่างเดินทางกลับก็ยังทักทายแฟนๆ และเซ็นลายเซ็นให้กับคนที่มารอตลอดทางต่อมาคุณพิธาเองก็ได้โพสต์ข้อความใน ไอ จี ส่วนตัวระบุว่า ขอบคุณทุกคนที่มางานของนายอินนะครับ สำหรับผมการอ่านเพื่อแรงบันดาลใจถ้าจะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือหนังสือที่อ่านแล้ว พักใจ ทำให้กลับมามีเรี่ยวแรงหลังจากได้อ่าน แบบที่สองคือหนังสือที่อ่านแล้ว ผลักใจ ให้เรามีพลังก้าวไปข้างหน้าอยากจะเป็นนักการเมืองที่ดีขึ้น เป็นพ่อที่ดีขึ้นเป็นต้น ไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสือเพื่อพัก หรือผลัก มาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับ หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น พี่ทิมคือคุณพ่อที่ดีมากที่สุด และนักการเมืองที่ดีที่สุดเลยค่ะ วันนี้ได้ข้อคิดและพลังจากพี่ทิมเยอะมากๆเลยค่ะ ชอบการบรรยายหรือเล่าให้ฟังของพี่ทิมมากๆเลยค่ะ ชอบทั้งสองแบบเลยค่ะ ทั้งพักใจและผลักใจ เข้าใจในการอ่านหนังสือมากขึ้นเลยค่ะว่าอันไหนที่ทำให้เราพักใจ อันไหนที่ทำให้เราผลักใจค่ะ เห็นด้วยกับคุณพิธาค่ะ อยากให้ครอบครัวสนับสนุนการอ่านของเด็ก อย่ามองว่าหนังสือคือของสิ้นเปลืองราคาแพง แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและไม่ใช่สิ่งน่าเสียดายเงิน คือการพัฒนาทั้งสติปัญญาและอารมณ์ของมนุษย์ค่ะ หนังสือคือที่พักใจและผลักใจอยู่ที่เราจะเลือก แนวคิดของคุณทิมสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้เสมอค่ะพี่ทิมเป็นแรงบันดาลใจและแรงผลักดันให้พวกเราในทุกๆด้านจริงๆค่ะ ฟังพ่อส้มพูดวันนี้แล้วทำให้เราอยากอ่านหนังสือมากขึ้นค่ะ และได้พลังบวกมากขึ้นในการอ่าน เมื่อก่อนอ่านเพราะต้องอ่าน แต่ต่อไปนี้จะสนุกกับการที่ได้อ่านหนังสือค่ะ ขอบคุณที่ให้ข้อคิดดีๆนะคะ เดี๋ยวซื้อหนังสือตามพี่ทิมมาอ่าน เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ